เอาละค่ะได้เวลานะคะของคลินิกสัตว์เลี้ยงแล้วค่ะคุณผู้ฟัง เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะคะทาง Facebook X YouTube TikTok และ Instagram ค่ะ พบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีนะคะ ท่านเป็นรองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท 26 นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ของคลินิก 022586751 ค่ะ วันนี้หัวข้อนะคะรับมืออย่างไรเมื่ออากาศร้อนขึ้น มาติดตามกันได้เลยค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ยังคงอยู่ประเด็นนี้นะคะ เรื่องของอากาศร้อนนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วตกลงกับน้องๆไว้ว่า
ค่ะ
อากาศร้อน หัวข้อจะเป็นอากาศร้อนขึ้น
อื
เราจะดูแล
ม
เราอย่างไร
ค่ะ
นะครับ แต่เมื่อวานนี้ฟังข่าว ก็บอกว่าพรุ่งนี้อากาศจะเย็นขึ้นอีกสักวัน
<chuckles> ค่ะ เห็นบอกว่ามีความกดอากาศสูงเข้ามาพรุ่งนี้อะค่ะคุณหมอ
<laughs> นะครับ เพราะว่า ใช่เป็นอากาศจากทางขั้วโลกเหนือเลย
อืม ค่ะโอ้
นะครับวันนี้ก็โชคดีบ้านเราเนี่ย
ค่ะ อา
นะครับมีเขาหิมาลัยเนี่ยช่วยกันเอาไว้บางส่วน
ค่ะ
นะโอเคก็โอเคส่วนความกดอากาศที่สูงขึ้นมันก็ดันลงมานะครับก็เลยเห็นบอกว่าอุณหภูมิจะลดลงอาจจะประมาณสัก
ค่ะ
3-4 องศา
ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้ถ้าอุณหภูมิลดลง 3-4 องศาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็คือโอเคสัตว์เลี้ยงสบายขึ้นนะครับไม่ได้
อา
ร้อนจัดและก็ไม่ได้หนาวจัด
ค่ะ
ครับนะเพราะฉะนั้น อากาศที่มันไม่ร้อนจัดและก็ไม่ได้หนาวจัดแบบนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วสัตว์เลี้ยงจะอยู่สบายมากเลย
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันเป็นจังหวะซึ่งโอเคสัตว์จะไม่เครียดมากนะครับ
ค่ะ
โดยส่วนตัวหมอมองว่า โอเคควรจะนำสัตว์เลี้ยงของเรานะครับซึ่งจำเป็นต้องฉีดวัคซีน
อืม ค่ะ
หรือต้องทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับรีบทำนะครับเพราะฉีดวัคซีนในขณะที่อากาศไม่ร้อนจัดเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่หนาวเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับภูมิคุ้มกันจะขึ้นได้ดีมาก
อืมแต่นั่นหมายถึงว่าหลัง2อาทิตย์ไปแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
นะครับ ใช่
อืมต้องรีบฉีดนะคะ
ต้องรีบฉีดเลยนะครับเพราะโอเคเพราะเวลาฉีดวัคซีนแล้วกว่าภูมิคุ้มกันจะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มันใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์นะครับ
อืม
เข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัว นะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นโอเคย้อนกลับมาในเรื่องของอากาศร้อนต้องเตรียมตัวอย่างไรแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> นะจริงๆแล้ว สิ่งที่เราต้องเตรียมเนี่ยก็คือสถานที่ที่จะให้สัตว์อยู่เนี่ยนะครับถ้าใครเลี้ยงสุนัขหรือแมวไม่มีที่ร่มไม่มีอะไรให้
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะเลี้ยงภายนอกเนี่ยไม่มีที่ร่มกันแดดหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ไปเตรียมไว้ให้ดี
อืม
นะครับโอเค พัดลมที่เป็นสปริงเกิลเนี่ยนะครับที่เป่าเอาไอน้ำออกมาช่วยลด ความร้อนนะครับในบริเวณที่เขาอยู่เนี่ยนะครับให้อุณหภูมิลดลงได้ถึงประมาณสัก
ค่ะ
3-4 องศาเซลเซียสได้
ค่ะ
นะก็อาจจะต้องเตรียมเอาไว้
อืม
นะครับนะอันนี้คือสิ่งที่ระวัง
ค่ะ
นะครับแล้วเวลาอากาศร้อนเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำนะครับน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่
อืม
จะทำให้สัตว์เนี่ยนะครับมีน้ำกินช่วยลดอุณหภูมิ
ค่ะ
นะครับนะรวมทั้งทำให้การกระหายน้ำเนี่ยมันลดลง นะ
อืม
น้ำเนี่ยถ้ามันขาดน้ำเนี่ยมันจะป่วยเร็วขึ้น
อืมค่ะ
นะครับอันนั้นคือเรื่องซึ่งเราต้องเตรียมตัวไว้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นโอเคพออากาศร้อนขึ้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้แตกต่างกับอากาศเย็นจัด
อืม
นะครับระบบทางเดินหายใจก็แย่ลงนะครับโดยเฉพาะพวกสุนัขหน้าสั้น
อืม อืม
พวกแมวหน้าสั้นเนี่ยนะครับ มันจะคายความร้อนไม่ทัน
ค่ะ
นะครับเพราะจมูกเขาสั้นเพราะจมูกของเรา ของสัตว์ที่หน้ายาวปกติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะมีรอยความร้อนอยู่
อืม
นะครับแม้เวลาหายใจเข้าไปปั๊บเนี่ยถ้าอุณหภูมิในร่างกายร้อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาเป่าลมหายใจออกเนี่ยนะครับ ไอ้คอยความร้อนนะครับที่อยู่ตรงโพรงจมูกมันจะปล่อยความร้อนมาที่อากาศ
อืม อืม
นะครับที่หายใจออกมันก็ช่วยปรับความร้อนออกจากร่างกาย
ค่ะ อ๋อค่ะ
คนเราบางทีเรารู้สึกร้อนเราก็ต้องเป่าปาก นะ
อืม
<laughs> เพื่อให้อุณหภูมิของร่างกายเราลดลงนะครับเพื่อเอาที่อยู่ข้างในเนี่ยโอเคความร้อนออกจากร่างกาย
เออ ค่ะ
นะ
อืม
ก็เป็น คล้ายกันในโพรงจมูก
ค่ะ
นะครับก็คือช่วยคลายความร้อนได้นะครับสุนัขหน้าสั้นแมวหน้าสั้น
อืม
ต้องระวังมากนะครับถ้าอากาศร้อน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ งั้นโอเค เราคุยกันในเรื่องของความร้อนแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่เราต้องเตรียมตัวเนี่ยก็คือ หลายๆคนนะครับ กำลังปิดเทอมแล้วก็กำลังจะเข้า สู่ช่วง ของการท่องเที่ยวอีกรอบนึง
อืม <chuckles>
นะก็คือสงกรานต์
ค่ะ เออ
นะครับถึงแล้วต้นเดือนเนี่ยมันก็จะมี ประเพณีของจีนนะครับก็คือ
อืม
เชงเม้ง
อ๋อค่ะ
นะครับนะฮะซึ่งปกติแล้วทุกปีเชงเม้งเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นการไปไหว้บรรพบุรุษ
ใช่ค่ะ
ที่สุสาน
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นวัฒนธรรมของจีนนะครับซึ่งลูกหลานเนี่ยก็กลับมาสู่บ้านเกิดแล้วก็
ค่ะ อืม
หลังจากตรุษจีนมาสู่บ้านเกิดแล้วก็โอเคออกไป
ค่ะ
ออกไปไหว้บรรพบุรุษกันนะครับซึ่งถ้าในจีนก็อาจจะเย็น
อืม ค่ะ
นะครับแต่เมืองไทยเนี่ย
<chuckles>
ช่วงนั้นจะร้อนจัด
โอ้ร้อนมากนะคะอยู่ในช่วงประมาณสักเมษาใช่ไหมคะ
ต้นเดือนเมษา
อืม ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วปลายเดือนนี้แหละจนกระทั่งถึง
ก็เริ่มแล้ว
ต้นเดือนเมษายนนะครับซึ่งตรงนั้นจะร้อนมาก
ค่ะ อืม
นะครับถ้าไม่จำเป็นเนี่ยหมอแนะนำว่าอย่าเอาสุนัขอย่าเอาแมว
อืม
นะครับหมอใช้คำว่าเอาสุนัขแล้วกันนะครับเพราะแมวคงเอาเที่ยวยาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับนะอย่าเอาสุนัขไป
ค่ะ
นะครับถ้าเอาไปต้องเตรียมเลยนะครับ
อืม
เรื่องของรถสมรรถภาพของรถเนี่ย
อืม
นะครับถ้าเรา ไม่สามารถเอาอากาศร้อนจัดเนี่ยนะครับเราไปว่าบรรพบุรุษ
ค่ะ อืม
สุนัขอยู่ในรถ
อืม
เปิดแอร์ให้เขาได้ตลอดเวลาหรือเปล่า
อืมค่ะ
ครับตรงนี้เตรียมตัว
อา
นะครับนะเพราะอากาศร้อนเกินไปเนี่ย
อืมทนไม่ไหวค่ะ
มันจะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าสุนัขมันไม่มีต่อมเหงื่อที่จะระบายความร้อน
อืม ค่ะ
มันระบายความร้อนด้วยการหายใจออก
อืม
นะครับกับฉี่ออก
ค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเขาร้อนมากบางทีมันก็ฉี่พอฉี่ปั๊บความร้อนในร่างกายมันก็ออกไปส่วนหนึ่งนะครับมันก็ช่วยให้มันสบายตัวขึ้น
ค่ะ อืมค่ะ
ที่ต้องติดด้วยนะครับคอย ถ้ามันร้อนมากเกินไปผ้าชุบน้ำนะครับเช็ดตัวนะครับเอาน้ำเย็น
ค่ะ เออ
นะครับผ้าเช็ดตัวเอาแอร์เป่าแอร์ในรถเป่าให้เขาซะ
อ๋ออันนี้ก็จะช่วยได้
เพราะฉะนั้นสิ่ง
เออ
ตัวเนี่ยก็คือเรื่องของ heat stroke
ค่ะ
นะครับ heat stroke เนี่ยเรารู้ได้ไงว่าสุนัขของเราเป็น heat stroke แล้วนะครับเป็นลมแดดนะครับในภาษาไทยเรียกว่าลมแดด
ค่ะ ค่ะ
คืออาการที่หายใจเร็วขึ้น
หายใจเร็วขึ้น
นะ เวลาหายใจเร็วขึ้นปั๊บเนี่ยลิ้นมันจะแลบ
อืม
ห้อยเลย
ค่ะ
นะน้ำลายยืด นะครับ
อืม
หายใจแบบหอบเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการแบบนั้นปั๊บเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือโอเคเปิดแอร์แรงขึ้น
อืม
นะครับหาปั๊มน้ำมันจอดเลยนะครับแล้วก็เอา
อืม
เข้าไปเอาผ้าชุบน้ำนะครับมาเช็ดตัวให้เขา
ค่ะ อืม
นะครับแล้วรอจนกระทั่งอาจจะต้องถามในปั๊มบริเวณที่เป็นเมือง
ค่ะ
มีตรงที่มีคลินิกสัตวแพทย์บ้าง
อืม
ครับก็ต้องเข้าไป
ค่ะ อา
นะครับ
ค่ะ
หมอว่า คงจะช่วยลดอาการของ heat stroke เพราะว่า heat stroke เนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคงไม่แตกต่างในคนเนี่ยก็คือ
อืม
หลังจากที่มันหอบนานเกินไปมันก็จะเป็นลมแล้วก็ชัก
อืมค่ะ
นะครับไม่แตกต่างกันในคนก็ต้องระวังนะครับไม่แตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะถึงขั้นชักแล้วเนี่ยนะคะจะรักษากลับมาปกติเนี่ยได้ไหมคะ
ครับ ถ้าทำทันทีช่วยได้
เออช่วยได้อ๋อ
นะครับแต่หลายคนนะครับปล่อยให้มันชักเนี่ยนะครับจนกระทั่งเส้นเลือดในสมองแตก
อืม อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเพราะฉะนั้นเวลาที่ความร้อนขึ้นสูงมาก
ค่ะ
ครับ อย่าเอาน้ำเย็น
อ๋อ
อย่าเอาผ้าเย็นๆมาเช็ดตัว
ไม่ควร ค่ะ
เพราะจะทำให้เส้นเลือดในสมองแตกเลย
อืม
นะครับเพราะว่าสาเหตุที่ทำให้แตกเพราะว่าเวลาที่มันชักเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เส้นเลือดตามผิวหนังของเขาเนี่ยนะครับมันจะขยายตัว
อืม
นะครับเพื่อระบายความร้อนออก
ค่ะ อืม
นะครับในคนก็เหมือนกันก็คือเส้นเลือดจะขยายตัวแล้วจะมีเหงื่อซึม
ค่ะ
นะครับหรือว่าบางคนถ้าเป็นหนักแล้วกลายเป็นเหงื่อแห้ง
อ๋อค่ะ
นะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็เอาพัดลมเป่านะครับผ้าชุบน้ำต้องเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง
อืม ค่ะ
นะครับห้ามใช้น้ำเย็นเช็ดตัว
อืม
นะครับ นะเพราะว่าถ้าทำให้เส้นเลือดที่ผิวหนังหดตัวเร็วเกินไป
ค่ะ
ความดันเลือดมันจะพุ่งขึ้นไปที่สมอง
อ๋อไม่ดี
นะครับแล้วก็เส้นเลือดในสมองจะแตกเพราะว่าเลือดในสมองเนี่ย
แตก
มันเปราะบางกว่าที่อื่น
อืม
นะครับพอความดันขึ้นสูงเพราะว่าเส้นเลือดที่ผิวหนังหดตัว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าโอเคความดันต่างๆมันก็รวมเข้าไปอยู่ที่หัวใจหัวใจพอบีบปั๊บเนี่ย
อืม
ความดันในสมองจะเพิ่มขึ้นทันทีนะครับเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็จะตาย
ค่ะ อืม
นะครับก็คือถ้าไม่ตายเนี่ยก็คือ อาจจะกลายเป็นสุนัขที่ ลิ้นห้อยหลายคนอาจจะเคยเห็น
อืม ค่ะ
สุนัขตัวลิ้นห้อยออกมาจากปากไม่สามารถลิ้นเข้าสู่ปากนะครับอาจจะกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ
ค่ะ อืม อืม
เรียกเขาแล้วมัน มันไม่ตอบสนองต่อการเรียกนะครับหรือต่อการเล่นกับเราอีกต่อไป
อ๋อ ค่ะ แสดงว่ามันไปกระทบกับระบบประสาทอย่างนั้นเหรอคะคุณหมอ
นะครับ ถูกต้องนะครับเหมือนคน
โอ้
ครับถ้าเส้นเลือดในสมองแตกแต่ถ้า
ค่ะ
เราช่วยมันเนี่ยนะครับมันซึมนิดหน่อยถ้ามีเลือดซึมนิดหน่อยก็อาจจะพัก
อืม อืม
ก็อาจจะฟื้นตัวได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเลยนะครับ
ค่ะ
ห้ามเอาน้ำเย็นเช็ดตัวสุนัข
ค่ะ
ในขณะที่มันกำลังมีอาการลมแดดนะครับให้ใช้น้ำอุณหภูมิธรรมดาผ้าชุบน้ำอุณหภูมิธรรมดาเช็ดตัวให้เขาเอาลมเป่า
อืม ดีที่สุด ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ให้เขานะครับ
ค่ะนะคะเพราะว่า
นะนั่นคือ
ค่ะ
ฉุกเฉินนะครับ
อืมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีคนเอาคลิปมาลงค่ะนะคะว่ามีสุนัขของเขาเนี่ยมีอาการชักนะคะคือตอนแรกเจ้าของเขาไม่เห็นนะคุณหมอเพราะว่าสุนัขของเขาเนี่ยมันไปนอนอยู่ใต้ท้องรถ นะคะทีนี้เจ้าของก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมารู้เนี่ยทีหลังเนี่ยคือมันมีอาการชักไปแล้วทีนี้เนี่ยพอรู้ปุ๊บเนี่ยเจ้าของก็ช่วยปฐมพยาบาลนะคะเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดแต่ว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงไม่ทราบแล้ว ก็เลยถามคุณถามคำถามคุณหมอว่าถ้าเกิดสมมติช่วยได้เนี่ยมันจะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่คุณหมอก็บอกแล้วถ้าเป็นไม่มากก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อืมนะคะเพราะช่วงนี้อากาศร้อน
แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าแบบนี้เนี่ยคืออาการซึ่งเรายังไม่เราไม่เห็นอาการตั้งแต่ต้น
อ๋อค่ะ
ว่าโอเคก่อนที่มันจะชักเนี่ยมันแสดงอาการอะไร นะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าที่หมอเคยเห็นเลยนะครับก็คือพวก heat stroke ที่
อืม
เอารถเข้าไปจอดในห้างสรรพสินค้า
อืม
มีหลังคาคลุม
อ๋อค่ะ
นะครับ นะครับเขาบอกว่าเปิดช่องให้อากาศถ่ายเท
อา
แค่นั้นไม่พอ
แต่ลมไม่เข้า
นะครับเพราะในรถมันร้อนจนกระทั่ง
ค่ะ
น้ำมูกน้ำลายของสุนัขเนี่ยไหล
อืม
ก็คือมันชักอะแล้วมัน
แย่แล้ว
ก่อนที่มันจะชักเนี่ยพวกน้ำลายมันจะไหลแล้วก็เลอะเต็มรถไปหมดแล้วนะครับเลอะเทอะหมดเลย
อืม ค่ะ
นะครับชัก
อืม
นะครับพอชักมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องรีบอันนั้นน่ะเรารู้เลยว่ามัน heat stroke มัน
อืม
แดด heat stroke แน่นอน
ค่ะ
นะอันนั้นช่วยง่ายแต่ถ้าในกรณีที่เจ้าของไม่ได้สังเกตอะไรเลยเนี่ยนะครับ
อ๋อ อืม
โอเคไปนอนอยู่ใต้ท้องรถดึงออกมาเนี่ยนะครับ บางทีการชักตรงนั้นอาจจะเกิดจากความ heat stroke ด้วยก็ได้
อื
นะครับเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้เขาโอเคแต่ว่า
ม ค่ะ
สิ่งที่ต้องทำก็คือเอาไปให้หมอเขาดู
อืม
ครับ heat stroke ก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อแสดงอาการแล้วควรจะเอาไปให้หมอเขานะครับหมอให้น้ำเกลือช่วยให้อะไรช่วยให้อุณหภูมิ
ค่ะ เออ
ของร่างกายเขาลดลง
ค่ะ
ทำให้ระบบไหลเวียนมันไหลเวียนกลับเป็นปกติมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะจริงๆแล้ว heat stroke แค่มันไม่ได้ทำให้เส้นเลือดในสมองแตกอย่างเดียวถ้าสมอง
ค่ะ
เส้นเลือดในสมองไม่แตกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ความดันมันทำให้หัวใจพัง
อืม
นะครับอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของ เขาเรียกว่าลิ้นหัวใจเนี่ยนะครับเกิดการรั่วหรือว่าลิ้นหัวใจเกิดการบิดเบี้ยวขึ้นมาการเต้นของหัวใจมันก็จะผิดปกติไปหมดนะครับ
ค่ะแล้วสายพันธุ์ล่ะคะคุณหมอที่จะต้องระวังพิเศษในช่วงหน้าร้อนเนี่ยอย่างสุนัขเนี่ยสายพันธุ์อะไรที่เราต้องระมัดระวังมากๆคะ
สุนัขพันธุ์ที่หน้าสั้น
หน้าสั้นที่คุณหมอบอกค่ะมีอีกไหมคะ
วัง กับสุนัขที่ เขาอยู่ในที่อากาศหนาว
พวกไซบีเรียนนะคะ
เช่น ฮัสกี้นะครับ
เออ
สมัยก่อนเนี่ยหมอรักษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยไซบีเรียนฮัสกี้ยังไม่ค่อยมีประมาณ20กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับเชาเชานี่กัดคนประจำเลยกัดเจ้าของ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ หมอบอกว่าคุณไปตัดขนมันซะเวลาที่อากาศร้อน
ค่ะ
โดยเฉพาะเชาเชาคุณ ที่เป็น พวกชนะประกวดเนี่ยนะครับมันสวยมากเลย
อืม ค่ะ
นะครับ เจ้าของให้ออกมาฉี่อึเท่านั้นเองนะครับบ่าย 3 โมง
ค่ะ
ลืมเก็บเข้าห้องแอร์เนี่ย มัน
เออ
ตายเลย
ค่ะ
นะครับเป็นคนที่เอาเลี้ยงชาวประกวดเนี่ยนะครับตายทีเดียว2ตัวเลย
ค่ะ โอ้โฮเสียดายมากค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือ heat stroke ตายเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังมากนะครับ
อืม ค่ะ
พวกไซบีเรียนฮัสกี้พวกเชาเชาพวกเซนต์เบอร์นาร์ดนะครับพวกื
อืม อ ม
นักที่เลี้ยงในที่อากาศหนาว นะครับต้องเอาไปเที่ยว
อืม
นะครับ จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะมองว่าไปเที่ยวทะเลแต่ปัจจุบันนี้ทะเลบ้านเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
นะครับ
ค่ะ
เราจะเดินชายหาดได้แค่ 8 โมงเช้าก่อน 8 โมงเช้านะครับหลังจากต้องแอบในบังกะโลออกมาเดินได้อีกทีหนึ่งก็หลัง
อืม ค่ะ
5 โมงเย็น
โอ้นะคะ
นะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้แล้วนะครับในชายหาด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ คุณหมอคะเป็นไปได้ไหมถ้าเราเตรียมพวกอ่างน้ำใหญ่ๆอย่างเงี้ยให้เขาลงไปแช่เนี่ยมันจะมีผลอะไรบ้างไหมคะ
อ๋ออันนี้ก็คือถ้าในบ้านเนี่ยโอเค
ในบ้านค่ะ
ในบ้านเนี่ยโอเค อาจจะต้อง มีน้ำเตรียมไว้นะครับแต่
อืม
ทีนึง มันเสียน้ำทีเป็นคิวเลยนะ
<chuckles>
<laughs> ครับเพราะ น้ำเยอะ
ค่ะ
นะครับ
อืมกลัวว่าเดี๋ยวเล่นน้ำแล้วมันจะเป็นเชื้อราไหมคะคุณหมอมีโอกาสไหมคะ
นะ ถ้าคนที่ ระวังเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
หมอไม่คิดว่ามันจะมีเชื้อรา
อืมไม่ต้องห่วง
นะครับ ผู้ที่ดูแลเนี่ยก็คือโอเคเป็นสวน
ค่ะ ค่ะ
นะครับสุนัขไปหาที่เย็นๆก็คือไปขุด
อืม
หรือว่าไป
อืม
นอนบน
ค่ะ
ไอ้ส่วนที่เป็นที่จุดระบายน้ำเนี่ยนะครับแล้วตรงนั้นเนี่ยโคลนแฉะๆ
ค่ะ
นะครับมัน
อืม
น้ำตรงนั้นมันสกปรกมันเป็นที่ระบายน้ำนะครับลงไปนอนแช่ในโคลนนะครับพวกนั้น
อืม ค่ะ <chuckles>
คือโอกาสเป็นเชื้อราหรือเป็นแผลตามผิวหนังได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
เออแต่พูดแบบนี้สังเกตเห็นหน้าเซเว่นเนี่ยเราจะเห็นสุนัขจรเนี่ยนะคะไปนอนอยู่หน้าประตู ใช่ไหมคะมันร้อนมันต้องการแอร์เย็นๆจากทางร้านขายของชำแบบเนี้ยอันเนี้ยมันก็หาวิธีของมันเองได้เหมือนกันนะคะ
มันรู้นะครับ
มันรู้ใช่ไหมคะ <laughs>
ตรงไหน ถ้าไม่มีคนรังแกเขานะครับมันก็จะไปนอนอยู่ตรงจุดนั้นให้แอร์
เออ ค่ะ เออ
เปิดเดินคนเดินเข้าเดินออกแอร์เป่ามามันก็ยังเย็นไป
ค่ะ มันยังเย็นอยู่ได้กลายเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วนะคะ นะคะงั้นมาที่คำถามบ้างค่ะคุณวิชุดาค่ะถามมาว่าอยากจะขอคำแนะนำคุณหมอนะคะเขาเลี้ยงปั๊กตัวผู้ค่ะอายุ4ปีแล้วนะคะคือเวลาอากาศเปลี่ยนเนี่ยจะป่วยง่ายมากนะคะไข้จะขึ้นหอบแรงบางครั้งเนี่ยบอกว่าหอบดังมากก็ต้องพาไปหาคุณหมอในช่วงกลางคืนทีนี้คุณหมอเขาให้ออกซิเจนแล้วก็ยาลดไข้มาค่ะคือเหมือนรักษาตามอาการนะคะ แต่ที่คุณวิชุดาเขาบอกว่าอยากจะทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร คือบางครั้งคุณหมอบางท่านน่ะก็ให้ความคิดเห็นว่ามันมีน้ำในปอดค่อนข้างเยอะนะคะหลอดลมตีบแล้วก็อาจจะมีเรื่องของโรคหัวใจทีนี้คุณวิชุดาเขาบอกเขาเครียดมากเลยโดยเฉพาะยิ่งอากาศร้อนยิ่งหอบค่ะคุณหมอเปิดพัดลมให้นะคะก็ ดีขึ้นค่ะทีนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงเขาเป็นอะไรกันแน่คุณหมอพอที่จะวิเคราะห์ได้ไหมคะ
<laughs> ก็คือที่เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลย
ค่ะ
นะครับก็คือสุนัขจมูกสั้น นะต้องระวังมากเรื่องการระบบทางเดินหายใจนะครับเวลา
เออ ค่ะ
ร้อนอากาศเย็นต้องระวังเพราะมันจะปอดบวม
อืม
นะ
อ๋อ
ถ้าเวลาอากาศร้อนเนี่ยมันก็จะติดเชื้อเข้าปอดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าบอกว่าโอเคมันยัง สิ่งที่หมออยากให้สังเกตคือ มันกินอาหารปกติดีไหมนะครับในช่วงเช้าเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เวลาช่วงบ่ายปั๊บเนี่ยอากาศมันร้อนขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
สิ่งที่ต้องทำก็คือโอเคหาห้องอากาศเย็นให้เขาอยู่
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็โอเคเปิดพัดลมให้นะครับถ้าเป็นไปได้เปิดแอร์แต่ว่าห้ามเปิดแอร์เย็นเกินไปเพราะแอร์เย็นเกินทำให้มันเป็นหวัด
ค่ะ อืม
ครับมันไอ้ สุนัขหรือแมวจมูกสั้นมันจะเป็นแบบนี้ตลอด
ค่ะ
นะครับเย็นเกินไปก็แย่ร้อนเกินไปก็แย่ นะครับ
อืม
อาจจะต้องอุณหภูมิในห้องเนี่ยคงที่ต่ำกว่า
อืม
28หมอให้อุณหภูมิ28องศาเซลเซียสเนี่ยเขาจะอยู่สบายและไม่ป่วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
คืออาการที่เกิดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าหมอน้องๆที่ประสบการณ์อาจจะน้อยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เห็นอาการใจหอบเนี่ยจริงๆแล้วมันปฏิกิริยาของ
อืม
หลอดลม
อืม
นะครับหมู่
ค่ะค่ะ
นะครับเวลาที่อากาศที่ร้อนเกินไปหรือเย็นเกินไปเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้เกิดเมือกนะครับ
อืม
มาไหลอยู่ในหลอดลมกับเกาะอยู่ตามโพรง ทางเดินหายใจ นะครับ
อืม
ก็จะหายใจไม่สะดวก
ค่ะ
พอเริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นที่ตรงโพรงจมูกก่อน นะครับ
อืม
พอเริ่มต้นที่โพรงจมูกปั๊บเนี่ยโอเคหายใจทางจมูกไม่สะดวกอ้าปากหายใจ
อืม
อ้าปากหายใจปั๊บก็หลอดลมก็เป็นเมือกอีก
ค่ะ
เมือกคราวนี้มันก็หอบ
อืม
เข้าไป นะครับงั้น
ค่ะ
วิธีการป้องกันแบบถาวรก็คือให้อยู่ในอุณหภูมิที่คงที่
อืม
อย่าให้ร้อนเกินไปอย่าให้เย็นเกินไป
ค่ะ
นะแล้วโดยเฉพาะฝุ่นต้องระวัง
อืมอันนี้ก็อันตรายอีก
นะเพ ราะถ้าสุนัขที่แสดงอาการแบบนี้บ่อยๆ
ค่ะ
อนาคตก็คือโรคหัวใจถามหา
อื้อฮือ
ครับอย่างที่หมอเคยเล่าให้ฟังว่า
อืม
ตรงนี้เนี่ยการแลกเปลี่ยนออกซิเจนมันทำได้น้อย
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นหมอก็จับใส่ ห้องออกซิเจนนะครับ
อืม
แล้วก็โอเคเอายาพ่นเอายาอะไรค่าใช้จ่ายเยอะเลย
อืม
นะครับเสียเป็นพันเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโอเคเอาเงินที่เสียตรงนี้เนี่ยไปซื้อแอร์ตัวหนึ่งมาติดให้เขา
ค่ะ อืมแก้ปัญหาถูกจุดเลยทีนี้
นะครับ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิเหมาะสมให้ตั้งไว้ที่หมอว่าตั้งไว้ที่ประมาณสัก26องศาเซลเซียส
ค่ะ ก็ได้
นะครับตอนกลางวันนะครับเปิดให้เขานะครับมันอุณหภูมิในห้องมันก็จะไม่เย็นแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ช่วยประหยัด
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่าไฟได้ด้วยในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะขออีกคำถามหนึ่งนะคะคุณสมควรถามว่าอย่างสุนัขที่เลี้ยงอยู่นอกบ้านนะคุณหมอนะคะให้เขาอยู่ในร่มเนี่ยพอไหมคือไม่ได้เปิดพัดลมนะคะคือให้อยู่แต่ในร่มเฉยๆเนี่ยนะคะเพียงพอไหมคะหรือว่ายังมีโอกาสเสี่ยงที่เป็น heat stroke ไหมคะ
ก็มันอยู่ที่ว่า
อืม
ไอ้ร่มตรงนั้นเนี่ยมันกว้างแค่ไหน
อ๋อ
นะครับแล้วก็ร่มตรงนี้เนี่ยนะครับชายคาเนี่ยตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันสองชั้นหรือเปล่า
อืมก็ต้องดูด้วย
ถ้าเป็นบ้านสองชั้นเนี่ยนะครับมาอยู่ชั้นล่างตรงนั้นเนี่ยไม่มีปัญหา
ค่ะ เออ เออ
ครับถ้ามันร้อนมากมันก็หาที่หลบเข้าไปลึกเข้าไปในบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าโอเคมีหลังคาโผล่มาสักเมตรเดียวอะ
ค่ะ
นะครับตรงนั้นมันแดดมันไม่ได้เพราะไอแดดมันเข้ามามันร้อนจัด
มันก็ ค่ะ
นะครับและอย่างที่บอกว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องน้ำ
อืมต้องตั้งไว้ให้
ครับ นะครับแล้วก็โอเค ปัจจุบันนี้เนี่ย มันไม่มีคือถ้าบ้านลักษณะนี้เนี่ยมันไม่มีที่หลบแดดเลย
อืมอืม
นะครับเพราะไอแดดมันเข้ามาที่ชายคา
ค่ะ อืม
ยกเว้นโอเคถ้าเป็นบ้านเดี่ยวมันอาจจะเดินบ้านแล้วไปแอบ
ค่ะ
ตรงด้านที่อะไรนะแดดไม่ส่องแล้ว
ค่ะ
นะครับถ้ามันอาจจะมานอนตรงจุดหนึ่งนะครับที่แดดไม่ส่อง
ค่ะ
ตอน เป็นนอนอีกจุดหนึ่ง
อืม
ที่แดด นะครับก็คือตะวันออกตะวันตก
อืม
มันก็จะไปแอบอยู่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะเอาตัวเราเช็กก็ได้ถ้าเราออกจากบ้านนะคะไปอยู่หน้าบ้านเราร้อนแค่ไหนอะนะคะก็ลองคิดดูว่าสุนัขมันจะทนได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ดูแสงแดด
เออ
ครับตะวันตกตะวันออกนะครับเราก็จะพูดว่าสุนัขเราไปแอบอยู่ตรงไหน
ค่ะ ดูให้ดี อืมได้
นะครับ ลองไปนะครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตอบคำถามใหม่นะคะคุณหมอหมดเวลาแล้วยังมีคำถามเหลืออยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเอาให้จบเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะขออนุญาตนะคะเป็นคำถามพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวเวลาไม่พอกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงคุยกันค่ะรับมือในช่วงที่อากาศร้อนขึ้นนะคะเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง